รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอ ให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี
พาคุณผู้ชมออกเดินทางมากันที่จังหวัดเพชรบุรี มาเรียนรู้เรื่องราวการทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี กับสองนักธุรกิจวัยใสที่นำความรู้จากรั้วมหาวิทยาลัยมาต่อยอด สุดว้าวไปกับร้านชานมไข่มุกชาโช บุกถิ่นขนมหวานเมืองเพชร กับขนมหม้อแกงบ้านพวงเดช ติดตามเรื่องราวดีๆไปด้วยกันในรายการเมืองไทยดีๆค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับพันในรายการเมืองไทยดีดีค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมากันที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีความหลากหลายครอบคลุมครบทุกมิติจริงๆค่ะ ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขาแม่น้ำนะคะ อีกทั้งยังเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารโลกที่ยูเนสโกเนี่ยยกรางวัลให้เลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะยังเป็นเมืองทางมรดกแห่งวัฒนธรรมด้วยนะคะนอกจากนั้นนะคะ เขาก็ยังมีการเปิดพื้นที่ให้ประชาชนเนี่ยได้มีการสร้างสรรค์ธุรกิจแล้วก็บริการต่างๆอีกด้วย เพื่อก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเราอีกด้วย โอ้โห พูดมาขนาดนี้นะคะ วันนี้เนี่ยมีเรื่องราวดีๆในรายการให้คุณผู้ชมได้ติดตามอยู่เยอะมากเลยนะคะ จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวตามพัดมาเลยค่ะ เมืองไทยดีดีวันนี้พาคุณผู้ชมมากันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี หนึ่งในมหาวิทยาลัยชั้นนำที่มุ่งเน้นการถ่ายทอดองค์ความรู้เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ พร้อมทำงานอย่างมืออาชีพค่ะ ซึ่งก็มีหลากหลายคณะและสาขาวิชามากๆ แต่วันนี้พัดขอพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวการทำธุรกิจของคณะวิทยาการจัดการที่มีการสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการยกระดับ เอส เอ็ม อี ให้กับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยและผู้ที่มีความสนใจ ทั้งในรูปแบบของวิชาการสอน แต่ที่น่าสนใจนั่นก็คือศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนะคะมีผู้คนจำนวนมากเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัว อย่างธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือ Small and Medium Enterprise วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทย ทำให้เกิดการจ้างงานเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ และที่ผ่านมานะคะ ประเทศไทยเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมและพัฒนา เอส เอ็ม อี มาอย่างต่อเนื่อง ไปติดตามเรื่องราวดีๆพร้อมกันเลยค่ะ การที่ เอส เอ็ม อี นะคะมีศักยภาพนี่นะคะก็นับว่าเป็นพื้นฐานสำคัญต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศเราเลยนะคะ และการที่ เอส เอ็ม อี เนี่ยจะมีศักยภาพแล้วก็มีการก้าวหน้านะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการจ้างงานที่มีคุณภาพด้วยค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันนะคะ กับท่านอาจารย์จัญญาพรบุญเหลือนะคะ ผู้จัดการศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ประธานสาขาการตลาดดิจิทัล ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
อยากให้อาจารย์พูดถึงความสำคัญของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นิดหนึ่งค่ะว่าผู้ประกอบการยุคใหม่เนี่ยควรจะต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่าจะต้องมีความรู้ในเรื่องอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ในเรื่องของ เอ่อ เอส เอ็ม อี นะคะ จริงๆแล้วมีความสำคัญกับประเทศไทยนะคะ เอ่ออย่างมาก
ค่ะ
เพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ประกอบการในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นเอส
ค่ะ
เอ็ม อี นะคะ ถามว่าแล้วผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยควรจะต้องเตรียมตัวหรือว่ารู้อะไรบ้างนะคะ ก็สิ่งสำคัญเนี่ยอาจจะสรุปเป็น สาม ประเด็นหลักๆด้วยกันนะคะ สิ่งแรกก็คือต้องรู้เทรนด์ค่ะของธุรกิจ
ค่ะ อืมค่ะ
รู้เทรนด์ของธุรกิจที่ตัวเองสนใจนะคะ ว่าเดี๋ยวนี้ทิศทางมันไปในรูปแบบไหนเพื่อจะได้พัฒนาธุรกิจให้ตามทันกับเทรนด์นะคะ
ค่ะ
นอกจากติดตามเทรนด์ของธุรกิจนั้นๆแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่ต้องรู้ก็คือปัจจัยที่ส่งผลต่อการทำธุรกิจนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่น บางครั้งเนี่ยกฎหมายเปลี่ยนเพราะเมื่อกฎหมายเปลี่ยนเนี่ยนะคะ
อืม
ผู้ประกอบการก็ต้องตามให้ทัน ประเด็นที่สองก็คือเข้าใจเรื่องของตลาดแล้วก็พฤติกรรมของลูกค้านะคะ โดยเฉพาะ ลูกค้าในยุคที่ชอบซื้อของออนไลน์ ส่วนประเด็นที่สามนะคะก็คือเรื่องของการควรจะรู้เรื่องของเทคโนโลยีที่มันช่วยในการทำธุรกิจให้ง่ายขึ้น
ค่ะ
อย่างเช่นเทคโนโลยีที่ช่วยในการขาย อย่างเช่นเรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ อันนี้ก็ควรจะต้องรู้เข้าใจนะคะ
ค่ะ
นอกจากแพลตฟอร์มเรื่องของการขายแล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจนะคะให้ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น
ค่ะ
อันนี้เทคโนโลยีมันช่วยได้นะคะ
ขออนุญาตเจาะลึกในส่วนของสาขาการตลาดดิจิทัลเนี่ยท่านอาจารย์เป็นประธานเองด้วยตรงนี้เรามีการนำในสื่อดิจิทัลเนี่ยค่ะมาช่วยสนับสนุนนักศึกษาตรงนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ เราใช้สื่อดิจิทัลเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยนะคะก็คือพยายามที่จะฝึกแปลว่าการเรียนการสอนเนี่ยเหมือนกับเป็นการฝึกนักศึกษาไปในตัว
ค่ะ ค่ะ
ให้ใช้เครื่องมือนะคะสื่อดิจิทัลเนี่ยเข้ามาช่วยนะคะอย่างเช่นถามว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยในเรื่องของการทำสื่อดิจิทัลเนี่ยเรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์การขายเนี่ยผ่านช่องทางต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกให้นักศึกษาเนี่ยมีทักษะการใช้สื่อต่างๆเหล่านั้นนะคะให้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากการขายการจะขายได้เนี่ยต้องสร้างคอนเทนต์ที่ที่โดนใจลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาเนี่ยนะคะแต่ละชั้นปีเราก็จะฝึกให้สร้างคอนเทนต์
ค่ะ ภาพรวมของมหาวิทยาลัยเองเนี่ยค่ะ มีการสนับสนุนทั้งตัวนักศึกษารวมถึงบุคคลทั่วไปที่เขามีความสนใจในเรื่องของการจะลงทุนทำธุรกิจเนี่ยค่ะยังไงบ้างคะอาจารย์
นโยบายของมหาวิทยาลัยเนี่ยให้ความสำคัญกับการพัฒนานักศึกษาเป็นผู้ประกอบการนะคะ อันแรกก็คือนักศึกษาทุกคนต้องผ่านการเรียนวิชาเรียกว่าการเป็นผู้ประกอบการ เพื่อให้ความรู้เบื้องต้นกับการเป็นผู้ประกอบการ ส่วนที่สองนะคะก็คือเอ่อมหาวิทยาลัยเนี่ยมีศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจนะคะ
ค่ะ
ซึ่งศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจเนี่ยจะทำหน้าที่นะคะพัฒนานักศึกษาให้เป็นผู้ประกอบการ
ค่ะ
โดยเราเอ่อจะจัดตั้งชมรมนะคะเรียกว่าชมรม ยู บิส Club ยู บิส Club ก็คือเป็นชมรมการพัฒนานักศึกษาเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งตรงนี้นะคะเอ่อเราจะพัฒนาในเรื่องของการสร้างไอเดียนะคะธุรกิจในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่ง
อืม
ผู้ประกอบการที่มีศักยภาพเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มีความเป็นผู้นำเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความสามารถในการบริหารในการวางแผน
ค่ะ
อันนี้ค่ะเราก็จะพัฒนานักศึกษาโดยการจัดกิจกรรมต่างๆ มหาวิทยาลัยเนี่ยส่งเสริมให้อาจารย์นะคะได้นำนักศึกษาลงชุมชน หรือว่าเรียนใช้ชุมชนเป็นห้องเรียน
อืม
หรือว่าใช้สถานประกอบการเนี่ยเป็นห้องเรียน
ค่ะ
เราก็จะจัดกิจกรรมนะคะร่วมกับชุมชน
ค่ะ
คือบางเรื่องเนี่ยชุมชนจะเก่ง เราก็นักศึกษาก็ได้เรียนรู้
อืม
ตัวอาจารย์เองก็ได้เรียนรู้จากชุมชน แต่ว่าบางครั้งเนี่ยชุมชนก็จะมีปัญหาในเรื่องของการจัดการธุรกิจ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะใช้องค์ความรู้ทางด้านการจัดการธุรกิจนะคะ ทั้งเรื่องของการตลาด
ค่ะ
การตลาดออนไลน์
ค่ะ
เรื่องของการเงินการบัญชี เรื่องของการจัดการบริหารกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาความรู้เหล่านี้เข้าไปช่วย
ค่ะ อืม
ซึ่งเวลาอาจารย์เนี่ยนำความรู้เหล่านี้ลงไปให้ผู้ประกอบการ เราเอานักศึกษาไปเป็นผู้ช่วย นักศึกษาก็ได้เรียนรู้จากกรณีจริง
ค่ะ
ค่ะ
การที่จะมาทำธุรกิจเนี่ยเหมือนจะง่ายแต่จริงๆแล้วต้องมีความรู้ที่หลากหลายที่ครอบคลุมทุกมิติเลยอย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกมานะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์มากเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี นอกจากจะมุ่งเน้นการพัฒนานักศึกษาให้เป็นผู้ประกอบการแล้ว ก็ยังมีการเผยแพร่ความรู้ต่างๆทางด้านธุรกิจให้แก่นักศึกษา รวมทั้งบุคลากรและชุมชน มีการสอนวางแผนและเขียนแผนธุรกิจ เพื่อให้เกิดไอเดียที่จะสามารถพัฒนาธุรกิจให้อยู่รอดในปัจจุบันและอนาคตค่ะซึ่งวันนี้พัชจะพาคุณผู้ชมไปดูธุรกิจของน้องๆคณะวิทยาการจัดการที่เขาได้นำความรู้จากรั้วมหาวิทยาลัยไปสร้างธุรกิจและต่อยอดธุรกิจเดิมให้ยั่งยืนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของร้านชานมไข่มุกนะคะร้านชาโชค่ะอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะน้องด
สวัสดีค่ะ
ีม
สวัสดีนะคะ ชื่อดิมนะคะ
ค่ะ
เป็นอ่าจะเรียกว่าเจ้าของร้านก็ได้ค่ะ
ค่ะเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะมาเปิดร้านชานมไข่มุกนี่ร้านนี้เปิดมาได้กี่ปีแล้วคะน้องดีม
อ่าเปิดมาประมาณสามปีแล้วค่ะ ตั้งแต่หนูอยู่ประมาณปีหนึ่งเทอมสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เหรอโอ้ยตั้งแต่ปีหนึ่งนี้เราคิดอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าก็เลยเลือกเรียนเลือกที่จะเรียนสาขาการตลาดค่ะ
ค่ะ อ๋อก็คือมีความชอบส่วนตัวอยากทำธุรกิจอยู่แล้วด้วยการเริ่มเปิดธุรกิจเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะต้องเตรียมความพร้อมน้องดีมมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ใช่ ก็เริ่มแรกนะคะจากที่หนูเนี่ยเรียนสาขาการตลาดใช่ไหมคะก็จะเรียนเรื่องการวิเคราะห์ตลาดวิเคราะห์ลูกค้าเป็นเรื่องปกติของการตลาดอยู่แล้วแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วหนูได้มีการนำความรู้เนี่ยไปวิเคราะห์ว่าลูกค้าในเพชรบุรีเนี่ยชอบทานชานมไข่มุกเป็นส่วนใหญ่แล้วเมื่อประมาณสามปีที่แล้วค่ะชานมไข่มุกในจังหวัดเพชรบุรีนี่คือดังมาก
ค่ะ อ๋อ
คือมีแบบว่าแทบแบบเป็นหลายๆสิบล้านค่ะหนูก็รู้สึกว่าคนในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยชอบทานชานมไข่มุกแล้วมันเป็นสิ่งที่หนูกับพี่สาวเนี่ยชอบอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็บวกความชอบบวกกับความอยากมีธุรกิจมันก็เลยโอเคงั้นทำชานมไข่มุกแล้วกัน
ค่ะ การเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยใครๆก็สามารถเริ่มได้แต่ว่าทำให้มันอยู่มาจนถึงทุกวันนี้สามปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรามีการเราใช้เทคนิคอะไรอะเราถึงให้ร้านของเราเนี่ยมันอยู่มาได้แบบอย่างยั่งยืนเลยอะ
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องราคาค่ะเลือกที่จะตั้งราคาชาของเราเนี่ยให้อยู่ในระดับที่ลูกค้าในอ่าเขาเรียกว่ามีฐานะแบบระดับปานกลางเนี่ยสามารถเอื้อมถึงได้ใช่ค่ะ
ค่ะเข้าถึงได้ทุกระดับอืม
ใช่ค่ะซึ่งชาร้านเรานะคะจะเริ่มที่ยี่สิบบาทยี่สิบห้าถึงสามสิบไปจนถึงสี่สิบราคาแพงที่สุดในร้านเราก็คือสี่สิบบาทค่ะไม่เกิน
ค่ะ โอ้ ราคาจับต้องได้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แน่นอนอ่ะเรื่องของราคาเนี่ยก็มาเป็นอันดับหนึ่งแล้วเรื่องของรสชาติความสะอาดเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าก็มองว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันในการที่จะเลือกซื้อ
ใช่ใช่ค่ะ
สูตรของชาไข่มุกที่เราทำขึ้นมาเนี่ยค่ะเราซื้อสูตรมาไหมหรือว่าเราคิดขึ้นเอง
เป็นสูตรของทางร้านค่ะ เป็นสูตรที่พี่สาวกับช่วยกันคิดขึ้นมาค่ะ เป็นสูตรเฉพาะของเราเลย
ค่ะ
หนึ่งใน signature ก็คือไข่มุกเนี่ยค่ะ จะมีความแบบนุ่มหนึบแล้วก็หวานแบบไม่มาก
ค่ะ
ไม่ไม่บาดคอเหมือนที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่หนูจะคิดสูตรเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ชิมแค่ตัวเองหรือชิมแค่พี่สาวนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือเอาไปให้พ่อให้แม่ให้คนรอบตัวให้เพื่อนช่วยกันชิม
ค่ะ
เพราะว่ารสชาติที่ความชอบของแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกัน เราก็เลยต้องหารสชาติที่คนส่วนใหญ่อ่ะแบบโอเคที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อื
ใช่
มค่ะแล้วเนี่ยบรรยากาศที่ร้านเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะ
ภาพที่หนูมองกับพี่สาวไว้ก็คืออยากให้เป็นเป็นร้านชาไข่มุกที่เป็นสไตล์คาเฟ่ก็คือลูกค้ามาซื้อชานมนั่งทานในร้านได้
ค่ะ
สามารถถ่ายรูปมุมต่างๆของร้านได้ แล้วนอกจากลูกค้าถ่ายรูปเนี่ยเอาไปลงเพจไอ้ลง เฟซบุ๊ก ของลูกค้ามันก็เป็นการแบบโปรโมทไปในตัวโปรโมทร้านเราไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ใช่เพราะว่ายุคนี้เนี่ยคนก็เป็นยุค social อะนะคะเวลาไปที่ไหนก็ต้องแบบว่าเซลฟีกันเนาะอย่างที่บอกว่าเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือเป็นธุรกิจในครอบครัวแต่ว่าในปัจจุบันสามปีผ่านมาเนี่ยเราก็มีการจ้างงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะมีเพราะว่ามันไม่ทันค่ะก็เลยต้องมีการจ้างคนเข้าเป็นลูกน้องเข้ามาทำงานใช่ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะธุรกิจของเรานี่ก็เป็นเอ่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี เลยก็ว่าได้นะคะมีการแบบว่าเอ่อคิดลงทุนตั้งแต่แรกแน่นอนแหละว่าการลงทุนอ่ะมันต้องเสี่ยงใช่เปล่ากลัวไหมว่าแบบเฮ้ยเปิดออกมาแล้วเราจะขายไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็กลัวนิดนึงนะห้าสิบห้าสิบค่ะ
ค่ะ เออ
ใช่เพราะว่าทุกการลงทุนมันย่อมมีความเสี่ยงอยู่แล้วใช่ไหมคะใช่แต่ว่า
ค่ะ แล้วหนูแล้วหนูมีเคล็ดลับมีเทคนิคยังไงที่เราแบบว่าจะสามารถทำให้ร้านของเราเนี่ยมันอยู่มาสามปีเนี่ย
ก็คือเราไม่ก็เหมือนที่บอกค่ะเหมือนเราเน้นที่ราคาต่ำก็คือเราไม่เน้นไม่เน้นแบบราคาสูงๆแล้วแบบโกยโกยโกยเราเน้นแบบว่า
ที่ราคา อื ม ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆเรื่อยๆค่อยๆเก็บกำไรเรื่อยๆเก็บกำไรเรื่อยๆเก็บต้นทุนมาเรื่อยๆค่ะเหมือนเรา
อืม ค่ะ
เน้นจำนวนมากกว่าปริมาณนะคะเน้นปริมาณมากกว่าแบบราคาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะเรียนการตลาดเออเราได้นำความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาพัฒนาต่อยอดของร้านเราได้ยังไงบ้าง
ก็จากที่ได้เรียนการตลาดมานะคะการตลาดปกติก็จะเน้นเรื่องผลิตภัณฑ์ Product Price Place สี่ พี อยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็เอามาพัฒนาเอ่อตัวชานมเนี่ยเพราะว่าหนูไปก็ไปทดสอบตลาดมาว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยรักสุขภาพมากขึ้นตอนนี้ก็กำลังจะพัฒนาเป็นชานมคีโตค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่เพราะว่าเหมือนการตลาดสอนให้เรารู้จักวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าความต้องการของลูกค้าแล้วก็นำความต้องการตรงนั้นนะคะมาปรับเข้ากับร้านเรา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เมนูที่ขายดีมากๆของร้านเราเนี่ยคือเมนูอะไรคะ
ชานมไต้หวันไข่มุกค่ะเป็น
ชานมไต้หวันไข่มุก
ใช่ค่ะก็คือขายดีมากๆใช่ที่สุดในร้านเลยค่ะแล้วก็มีเป็นอ่ามะพร้าวนมสดค่ะ
ค่ะ อา
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าผู้บริโภคเขาก็ปรับเปลี่ยนการซื้อเนาะเป็นแบบซื้อออนไลน์มากขึ้นแล้วธุรกิจชานมไข่มุกเรานี่มี
ใช่ ใช่ค่ะ
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้รับประโยชน์จากตรงนี้ไหมจากการขายออนไลน์
ด้าน ออนไลน์ใช่ไหมคะใช่ค่ะเราตอนนี้ร้านเราก็มีเพจค่ะลูกค้าก็สามารถเข้าไปดูเพจของเราได้แล้วตอนนี้ค่ะร้านเรามีเข้าร่วมกับ
ใช่ค่ะ
Grab
อ่า
Food ค่ะแล้วก็ Food Panda ก็คือลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยสามารถสั่งอ่าชานมไข่มุกร้านเราเป็นแบบ
ค่ะ
Delivery ได้ก็คือสามารถสั่งได้ทางแอป
อืม
Grab แล้วก็ Panda ค่ะ
ถ้าได้มาเที่ยวที่เพชรบุรีนะอยากให้ลองมาที่ร้านชาไข่มุกนะคะร้านชาโชของน้องดรีมนะคะเดี๋ยวให้น้องดรีมบอกดีกว่าว่าพิกัดร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหน
อ่าร้านชาโชนะคะอยู่ก่อนถึงอบตบ้านหม้อสองร้อยเมตรค่ะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดทับแปดหมู่สามตำบลบ้านหม้ออำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ค่ะที่นี่นะคุณผู้ชมค่ะไม่ได้มีแค่เฉพาะชานมไข่มุกเท่านั้นนะคะเพราะว่าเขามีเมนูอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นร้านชานมกับเบเกอรี่ค่ะมีเค้กด้วย
อ่ามีเบเกอรี่ค่ะเค้ก
ใช่ค่ะร้านเรารับทำเค้กวันเกิดด้วยค่ะ
ค่ะมีเค้กวันเกิดด้วยนะคะ
ใช่ เค้กวันเกิดเราก็ค่อนข้างจะเรียกว่าเป็น signature ก็ได้ค่ะเพราะว่าตัวเค้กเราอะปกติเขาเค้กวันเกิดจะใช้เป็นเค้ก sponge ใช่ไหมคะแต่ว่าร้านเราเนี่ยจะเป็นเค้กไข่ไต้หวันที่เนื้อเค้กเนี่ยจะนุ่มฟูไม่แบบว่าไม่ฝืดคอไม่กระด้างค่ะสามารถทานได้แล้วตัววิปครีมก็เป็นวิปครีมนมสดนะคะคือไม่เลี่ยนก็คือสามารถทานแบบได้เลยกับตัวเค้กได้เลย
ค่ะ มาถึงร้านแล้วนะคะก็ต้องไปชิมเมนูแนะนำของทางร้านหน่อยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ
นอกจากร้านชานมไข่มุกแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจ นั่นก็คือธุรกิจขนมหม้อแกงบ้านพวงเดชไปติดตามกันต่อเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้มาถึงจังหวัดเพชรบุรีทั้งทีนะคะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาบุกถิ่นโรงงานทำขนมหม้อแกงบ้านพวงเดชนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะไปคุยกับทายาทของขนมหม้อแกงบ้านพวงเดชด้วยนะคะเป็นเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงที่เขามาต่อยอดธุรกิจครอบครัวค่ะแล้วก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูความลับความอร่อยนะคะของขนมหม้อแกงจังหวัดเพชรบุรีด้วยเดี๋ยวตามพัดเข้าไปด้านในเลยค่ะสวัสดีครับน้องท็อป
สวัสดีครับพี่พัฒน์สวัสดีครับคุณผู้ชม
ดีครับ ค่ะนี่คือน้องท็อปนะคะที่เป็นเด็กหนุ่มรุ่นใหม่นะคะที่มาสานต่อธุรกิจครอบครัวกับขนมหม้อแกงบ้านพวงเดชนะคะเดี๋ยวต้องถามน้องท็อปก่อนว่าขนมหม้อแกงบ้านพวงเดชเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ใช่ เปิดมาประมาณสิบห้าปีแล้วครับ
สิบห้าปี
ใช่ครับ
การที่น้องเข้ามาช่วยครอบครัวเนี่ยนะคะมาต่อยอดธุรกิจเนี่ยเรามีการนำความรู้หรือว่านำไอเดียของเราเนี่ยมาช่วยต่อยอดยังไงบ้างคะ
ก็นำความรู้ที่ได้จากการเรียนครับ เช่น
ค่ะ
การเรียนที่ สี่ พี ครับ มาทำแบบว่าขนมให้ ลูกค้าน่าซื้อยิ่งขึ้นครับ เช่นเมื่อก่อนนะครับ
อ๋อ
เป็นถาดใหญ่ มีเป็นถาดใหญ่อย่างเดียวครับแล้วลูกค้าบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
กินแบบว่าเหลือครับ
เยอะไป
เยอะไปครับแล้วก็จึงมีผลิตถาดเล็กขึ้นมาครับ
ใช่ไหมอืม ค่ะอ๋อคือหนูก็ฟังจากเสียงลูกค้าแหละใช่ไหมคะแล้วก็เอามาพัฒนาจากถาดเล็กมาเป็นถาดใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วแพคเกจจิ้งอะไรอย่างนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรด้วยไหมคะ
ก็สำหรับแพ็กเกจนะครับ เป็นการออกแบบแพ็กเกจครับให้
ค่ะ
น่าทานครับ แล้วก็ดูแบบว่าเก๋ๆครับ
อา เก
แล้วก็
๋ๆค่ะ
เป็นฝาปิดครับ เพื่อจะได้สะดวกสบายในการ
อ๋อ
ทานครับ
ค่ะแล้วก็จะได้
แล้วก็ขนส่งครับ
ค่ะขนส่งง่ายแล้วก็แบบว่าทานสะดวกเนาะแล้วก็จะได้แบบมีความสะอาดถูกหลักอนามัยอันนี้ก็เก๋จริงๆนะคะอย่างที่น้องท็อปบอกนะหิ้วไปอย่างนี้เลยนะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> มีความเก๋ๆแล้วอย่างขนมหม้อแกงที่บ้านพวงเดชของเรานี่เอ่อสูตรหรือว่าหน้าขนมหม้อแกงนี่เป็นสูตรอะไรอะคะ
เป็น
มีกี่หน้า
มันมีสูตรเป็นสูตรของโบราณเลยครับ
ค่ะ
เป็นสูตรไข่เผือกครับ แต่ว่าทางเราจะไม่ใช้แป้งมาผสมครับ
ค่ะ อ๋อมีหน้าเดียวเลยเป็นแบบว่า original
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะเขาบอกว่าขนมหม้อแกงเพชรบุรีเนี่ยอร่อยที่สุดในประเทศจริงเปล่า
จริงครับ
เออขนมหม้อแกงที่จะต้องอร่อยอะรสชาติมันจะต้องเป็นยังไง
มีความหวานที่ไม่มากเกินไปครับ แล้วก็มีความแบบว่ากลิ่นอายแบบ
ค่ะ
เก่าๆครับโบราณนะครับ
อ๋อการที่น้องเข้ามาทำธุรกิจสานต่อธุรกิจของครอบครัวตรงเนี้ยค่ะอะไรคือแรงบันดาลใจให้เราแบบว่าคิดที่จะมาต่อยอดธุรกิจ
ก็คือเห็นเกิดมาก็เห็นขนมหม้อแกงนี่นะครับ มาโดยตลอดครับ แล้วก็คิดสานต่อเลยครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ชอบด้วยครับ
ชอบด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ขนมหม้อแกงบ้านพวงเดชเนี่ยนะคะตำนานความอร่อยเนี่ยสิบห้าปีมาแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วพอน้องท็อปเข้ามาเนี่ยค่ะอยากจะมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ของเราไปในทิศทางไหนคะ
ครับก็คือเราจะนำขนมหม้อแกงของเรานะครับ เข้าชมรมครับ ยู บีไอ
ค่ะ
ครับ เพื่อ
ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้ขนมอยู่ได้นานขึ้นครับแล้วก็ออกแบบผลิตภัณฑ์ให้น่าทานยิ่งขึ้นครับ
อา
แล้วก็ให้หลากหลายยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีการนำระบบพวกคอมพิวเตอร์มาใช้คำนวณพวกการใส่ถาดเล็กถาดใหญ่ครับ แล้วก็คำนวณวัตถุดิบที่ใช้ครับ
ค่ะ อ๋อก็คือหนูก็จะนำแบบพวกเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้ในโรงงานของเรามากยิ่งขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อะไรเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าจะเอาไปเข้าศูนย์อะไรนะคะ
ศูนย์บ่มเพาะครับ
ศูนย์บ่มเพาะจะสุที่ศูนย์บ่มเพาะนี่เขาจะมีการพัฒนา ผลิตภัณฑ์ของเรายังไงอะคะ
ก็คือจะพัฒนา จะสอนเราเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ยังไงให้น่าทานขึ้นครับแล้วก็
ค่ะ อื ม
เราอยากรู้อะไรเราก็สามารถถามเขาเข้าไปได้เลยครับ
อ๋อค่ะคือที่ศูนย์บ่มเพาะเนี่ยก็เหมือนเป็นการเพิ่มเอ่อไอเดียเพิ่มความรู้อะไรให้กับผู้ประกอบการอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ไหมคะโอเคคุณผู้ชมค่ะวันนี้มาบุกถึงโรงงานทำขนมหม้อแกงนะคะเดี๋ยวนี้ต้องขอไปล้วงความลับหน่อยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ว่าอยู่มาถึงสิบห้าปีนะคะเขามีขั้นตอนในการทำขนมยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ขนมหม้อแกงที่อร่อยจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ
แบบว่ากินอายแบบโบราณนะครับ
อืม
เป็นไงครับ
อืม หวาน เนื้อแบบว่าเนียนมากเลยอ่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีกลิ่นเครื่องแกงที่บอกว่ามีความเป็นโบราณโบราณใช่ไหมที่น้องบอกนะคะ
ใช่ครับ
อืม อร่อยมาก รสชาติดีมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆ อันนี้เป็นสูตร original ของที่นี่เลยนะคะ นี่แหละค่ะ ตำนานความอร่อย
ใช่ครับ
สิบห้า ปี <laughs> นะคะ ที่ขนมหม้อแกงบ้านพวงเดชเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขายแค่ขนมหม้อแกงเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีขนมไทยนะ เพราะว่าจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยก็ขึ้นชื่อในเรื่องของขนมไทยด้วย
ใช่ครับ
อืม มีอะไรบ้างคะให้น้องแนะนำ
ก็คืออันนี้คือขนมอาลัวครับอันนี้พุทราเชื่อมครับอันนี้วุ้นกรอบครับแล้วก็ฝอยทองครับอันนี้เป็นทองม้วนครับ
ค่ะ อืม ทองม้วน โอ้โห เป็นแบบว่าศูนย์รวมขนมหวานขนมไทยนะคะ แล้วอันนี้คือเราผลิตเองไหมคะ
อันนี้คือรับมาจากแบบว่าตามละแวกบ้านครับเพื่อให้
อ่า
คนในชุมชนได้มีรายได้ด้วยครับ
อ๋อ ดีมากเลย เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยนะคะแล้วคนในชุมชนก็มาเอาขนมหม้อแกงเราไปขายอะไรอย่างแบบนี้ไหมอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะคะ เมื่อสักครู่ที่เราเห็นค่ะคุณผู้ชม เขาก็จะมีการมารับของไปส่ง อย่างที่น้องเข้ามาเนี่ยก็มีการเช็คของอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือการนำออนไลน์ นำเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เรามีการเข้ามามีส่วนช่วยในการขายออนไลน์นี่ยังไงบ้าง
แบบว่าเอาขนมพวกขนมเนี่ยครับลงออนไลน์ครับเพื่อให้ลูกค้าแบบว่าเข้าถึงได้มากขึ้นครับให้ซื้อแบบได้ง่ายขึ้นครับมากกว่าการมาซื้อที่ร้าน
อืม ขนมหม้อแกงบ้านพวงเดชสั่งซื้อได้ทางไหนบ้างคะ
ครับ ก็มีช่องทางแฟนเพจ Facebook ขนมหม้อแกงบ้านพวงเดชครับเบอร์ศูนย์แปดเจ็ดครับศูนย์เจ็ดหกห้าเก้าสี่สามครับ
ค่ะ พิกัดร้านของเราตั้งอยู่หมู่บ้านอะไร ตำบลอะไรคะ
หมู่บ้านสมอดานครับตำบลหนองพลับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ
โอเค วันนี้ต้องขอบคุณน้องท็อปมากเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีแห่งนี้ นับเป็นศูนย์ที่สร้างโอกาสให้นักศึกษาและประชาชนได้เรียนรู้มีความเข้าใจและกล้าที่จะทำธุรกิจ นำไปสู่การจ้างงานและพัฒนาศักยภาพ สร้างขีดความสามารถทางการแข่งขันต่อไปค่ะ